ที่ไปที่มาของผมก็คือถิ่นฐานก็อยู่อำเภอลงกวางนะครับ พอดีผมได้มีพี่ชายมาอยู่ที่ อำเภองาว ก็เปิ่นได้มาปักหลักปักฐานในเพศก็แกก็ได้ชวนผมมาอยู่ที่ อำเภองาว ผมก็ได้เริ่มยกย้ายเข้ามาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มาถึงกับผมก็ได้เจ้าที่เขา ทำไร่ข้าวโพดครับสามสิบไร่เนี่ยผมก็มาเช่าของเขาไร่หนึ่งก็ไร่ละหนึ่งร้อยบาทสามสิบไร่ก็ สามพัน นะครับเนาะ ลงทุนไป สามหมื่น ขายข้าวโพดได้ หมื่นห้าพัน นะครับ ปีต่อมาก็ครับก็เลยได้มาซ่อหาพื้นที่ ทำไร่ข้าวโพดแล้วปลูกข้าวนะครับฝนเนี่ยมันบ่ตกตามฤดูกาลผลผลิตของเขาบ่ได้ตามเป้าหมายครับทำให้เขาเนี่ยมีหนี้สินย่ำแย่ที่สุดเลย บางครั้งเนี่ย เงินเนี่ยจะบ่มีใจก็มี หลังจากนั้นมาได้รับสิทธิ์ที่สปก.เปิ้น ได้จัดพื้นที่ให้กับเกษตรกรนะครับเนาะผมก็ได้รับพื้นที่ตัวเปิ้นทั้งหมดก็สามสิบไร่นะครับผมก็ทำข้าวโพดทำข้าวเหมือนเก่านะครับแต่ว่ามันมีอยู่ห้านยางเนี่ยผมก็ต้องปลูกพืชแซมมะม่วงลำไยมะขามนะครับไผ่ทำไปทำมาเมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง ครับห้าสิบสองเนี่ยผมได้รับใบเอกสารสิทธิ์ของที่ดิน ผมก็ได้ทำพื้นที่ตรงที่ สำนักงานสปก.เปิ่นมอบเพื่อเฮาทำกินนะครับ โดยสำนักงานสปก.นะครับโดยเปิ่นก็มาสนับสนุนในด้าน ในองค์ความรู้และปัจจัยหลายๆอย่าง ส่งให้เฮาไปอบรมไปศึกษาดูงานหลายๆที่ต่างจังหวัดนะที่เปิ้นมาส่งเสริมเฮาก็เช่นค่าพันไม้แล้วก็ระบบน้ำ หลายๆอย่าง พอเฮาได้พื้นที่นี่แล้วปั๊บทำผลผลิตให้เฮานะที่ภาคภูมิใจที่มีความสุขมีความอบอุ่น
สปก.ได้อนุญาตให้ลุงประดิษฐ์เนี่ยเข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินเมื่อปีประมาณพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะที่ดินประมาณสิบแปดไร่นะคะเล็งเห็นว่าคุณลุงเนี่ยก็มีความตั้งใจเราเข้ามาส่งเสริมทั้งด้าน ปัจจัยการผลิตนะคะพันไม้ต่างๆเพื่อให้คุณลุงเนี่ยปรับเปลี่ยนจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวมาเป็นเกษตรผสมผสานณปัจจุบันนี้นะคะลุงก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีรายได้จากการขายกล้าพันไม้โดยเฉพาะพันธุ์ไผ่ซางหม่นซึ่งเป็นที่นิยมในปัจจุบันนะคะสปก.นะคะก็ส่งเสริมให้เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินอยู่ได้อยู่ดีและมีความสุขนะคะ
ก่อนได้รับหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งแล้วนะคะ ทางหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะเข้าไปร่วมบูรณาการการส่งเสริม พัฒนาและต่อยอดในที่ดินให้กับเกษตรกรนะคะและการมีการปรับเปลี่ยนการปลูกพืชเชิงเดี่ยว เป็นเกษตรผสมผสานตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ และดำเนินการพัฒนาตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทาง มีการรวมกลุ่มเกษตรกร และมีการพัฒนาระบบตลาด ตลอดจนพัฒนาความรู้ให้กับเกษตรกร ผ่านระบบตลาดออนไลน์ และก็ออกแบบบรรจุภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับ สินค้าเกษตรนะคะ และยกระดับมาตรฐานคุณภาพสินค้าเกษตร และปรับเปลี่ยนจากเคมีไปสู่เกษตรอินทรีย์ค่ะ เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยมีการทำการพัฒนาอาชีพเกษตรได้สู่แบบยั่งยืนค่ะ
ในนามของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดลำปางนะครับต้องกราบขอบพระคุณรัฐบาลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมที่ได้มอบที่ดินสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งให้กับพี่น้องเกษตรกรของเรา จะเห็นว่าในจังหวัดลำปางเราเองทุกภาคส่วนได้ช่วยกันส่งเสริมเกษตรกรให้พัฒนาพื้นที่ไม่ว่าจะทำถนนส่งเสริมหาน้ำเพิ่มเติมให้แล้วก็ให้ความองค์ความรู้ต่างๆให้เกษตรกรได้ไปพัฒนาต่อยอดตัวเองแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างที่เรานำมาเสนอในวีดิทัศน์สั้นๆนะครับตรงนี้ นะครับ ผมขอฝากเกษตรกรว่าที่ดินนะครับเรามีเท่าเดิมแต่ประชากรเราเพิ่มเติม มีเพิ่มขึ้นตลอดเวลาเพราะฉะนั้นที่ดินจะเป็นสิ่งหายากในอนาคตขอให้เรา พัฒนาที่ดินแปลงนี้ที่ได้รับนะครับให้มีนวัตกรรมต่างๆพัฒนาสร้างความมั่นคงในชีวิตและกับครอบครัวของตนเองให้มีอาชีพการงานที่มั่นคงแล้วก็ส่งต่อถึงลูกถึงหลานในนามของจังหวัดลำปางขอให้คำมั่นครับว่าเราจะส่งเสริมเกษตรกรให้พัฒนานวัตกรรมต่างๆเพื่อให้ได้มูลค่าเพิ่มในสินค้าเกษตรแล้วก็จะให้เกิดความ มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนในจังหวัดลำปางต่อไปครับ